อันนี้ผม เริ่มเล่นใหม่นะครับ พอดี ขับไปแล้วเนี่ยไปเจออะไรที่มันสะดุดตาเข้านะครับ ซึ่ง แผนที่ใหม่เนี่ยเราต้องใช้โทเค็นนะครับ ทั้งหมด ห้า โทเค็นใช่ไหม ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าหาจากไหนนะครับ แต่ว่าหลังจากขับไปนะ มันไปเจอ จุดนะครับ สะดุดตา ของเกมเข้า เดี๋ยวผมขอขับไปเรื่อยๆก่อน เอาเป็นจุดที่ผมเจอนะ จุดที่ผมเจอนะครับ จุดสะดุดตานะ เดี๋ยวผมจะมาตรงเนี้ยนะครับ ไปทางขวามือก่อน มันจะมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ แต่ว่าอีก สี่ จุดเนี่ยผมยังไม่เจอนะ มาทำคลิปก่อน เวลาขับไปนะครับ ให้เราสังเกตแสงนะ แสงแปลกๆนะครับ ที่มันอยู่ ข้างบนนะครับ ข้างบนพวกท้องฟ้า พวกอะไรแปลกๆอ่ะ เหมือนกับพระอาทิตย์ อะไรนะ ทรงกลดอ่ะ เออ ให้เราสังเกตแสงสีขาวๆ ใสๆ วิ้งๆ นะครับ สังเกตดีๆ นะ โน่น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  ผมเจอละ เห็นไหม อ่า ตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นอะไรแปลกๆป่ะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าใช่จุดที่ผมเจอตอนแรกไหม คือผมลบเกมนะครับ เพื่อที่มันจะรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตจุดนะ เห็นนะ เห็นอะไรไหมฮะ ผมวงไม่ได้นะ ผมวงไม่ได้นะครับ ดูตรงกลางเห็นไหม เห็นแสงวิ้งวิ้งไหมครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ นี่คือตำแหน่งของโทเค็นนะครับ นี่ นะครับ เอามาติดหินอีก อันนี้เป็นคนละจุดกับที่ผมเจอนะ คนละจุดกับที่ผมเจอครั้งแรกนะครับ ซึ่งพอผมรู้วิธีสังเกตปุ๊บเนี่ย โอเค เราเจอ เราจะสังเกตจุดอื่นง่ายละ นี่คือโทเค็นนะครับ นี่ หนึ่งทับห้านะครับ เราต้องหาอีกสี่จุดนะ เดี๋ยวผมจะต้องหาแสงวิ่งวิ่งอีกสี่จุด ซึ่งไปจุดที่ผมเจอครั้งแรกเมื่อกี้ก่อน จุดที่ผมเจอครั้งแรก เนี่ยนะ อันนี้ไม่น่าใช่จุดที่ผมเจอครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทางอีกทางนึง เดี๋ยวขอลุยน้ำไป แล้วก็ระหว่างทางเนี่ย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยว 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 ก่อนไป ก่อนไป เดี๋ยวผมให้ดูจุดที่ผมเจอเมื่อกี้ คือจุดนี้นะ นะครับ ถ้าใครขี้เกียจวิ่งหา มันจะอยู่ข้างบนน้ำเนี่ย นะครับ บนแอ่งน้ำตรงนี้นะครับ ที่ผมไปเก็บเมื่อกี้ อ๋อ นู่น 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 เจอละ เจอละ นะครับ นู่น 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 อ่า เห็นไหม นั่นคือจุดที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน ขึ้นยากนิดนึงนะครับ สำหรับ รถที่ไม่ได้ปรับแต่ง ลบเกมข้อมูลหายนะครับ โอเค อันนี้ผมใช้เกียร์ต่ำ โอเค วิ่งวิ่งแถวนี้ใช่ไหม นี่นะครับ เจอละ ผมได้สองจุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราขาดอีก สามจุด โทเค็นสองนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดู ตอนนี้เหลืออีกสามโทเค็นนะครับ นี่ เราถึงจะปลดล็อกแผนที่นี้ได้ อ้อ เดี๋ยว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  อะไรวิ่งวิ่งตรงนู้น ผมเห็นอะไรวิ่งวิ่งตรงนู้น เห็นไหม จุดเดิมหรือเปล่า จุดเดิมที่เราเจอไหม เดี๋ยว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  อ่า ไม่ใช่จุดเดิมนะครับ จุดใหม่ จุดใหม่ โอเค ผมเจอสามจุดละ อ่า จุดนี้อยู่ตรง ตรงนี้นะครับ อืม ลองเปิดแผนที่ดูเนาะ โอเค สามทับห้าไหม สามทับห้านะครับ โอเค อีกสองจุด ไป หากันต่อครับ อ๋อ นู่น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  อ่า วิ่งละ วิ่งละ ก็หวังว่าไม่ใช่จุดเดิมนะ วิ่งละ วิ่งละ อย่าคว่ำ อย่าคว่ำนะ ขี้เกียจมาหา เดี๋ยว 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 อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยว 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 รถ รถ รถอยู่ไหน รถ เดี๋ยว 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 ผมหารถไม่เจอ เอ่อ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้นะครับ เราจะมาระหว่างสองจุดอ่ะ มันรีเซ็ตมาจุดเดิม เดี๋ยว ผมจะต้องไปหาจุดเมื่อกี้ เนี่ย ผมไปตกตรงนี้ใช่ไหม นี่ นู่นไง อ่า เอาใหม่ ระวังตรงนี้หน่อย ลงได้ไหมนี่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไปครับ จุดที่สี่ของเรา ขึ้นไหวไหม ตรงไหนเอ่ย วิ่งวิ่ง อ๋อ นู่นนู่นนู่น เจอละ เจอละ จุดที่สี่นะครับ ใช่ไหม ใช่จุดที่สี่ป่ะ ตรงเนี้ยนะครับ ถูกแล้วนี่ ถูกเปล่า เดี๋ยวลองเก็บดู ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เนี่ยผมเจอตรงนี้ใช่ไหม จุดที่สามนะครับ จุดที่สามผมเจอตรงนี้ จุดแรกผมเจอตรงนี้นะครับ จุดที่สอง จุดที่สองผมเจอตรง ตรงนี้นะครับ เออ แสดงว่าเนี่ยจุดที่ จุดที่สี่ นี่ จุดที่สี่นะครับ เออ จุดที่สี่ละ เจอละ จุดที่สี่คือตรงนี้นะครับ ลองวิ่งหาดู ผมวงให้ดูไม่ได้นะ แผนที่มันกว้างนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปหาจุดที่ห้ากัน ตอนนี้ผมเจอจุดที่ห้าแล้วนะครับ นี่ ใช้เวลาไป โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับการจะเจอจุดที่ห้านะครับ ก็คือให้เราวิ่งตามเนี่ยนะครับ เก็บ พอยต์ พวกนี้แหละนะครับ มันก็อยู่ตาม พอยต์ เนี่ย แล้วก็มันจะเห็นเองนะครับ เนี่ย วิ่งตามเส้นทางแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม ตามทางครับ เราก็จะเจอ ห้า จุดนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันจะพาเราไปยังจุดนะครับ โอเค เดี๋ยวแคปภาพก่อน อ่ะไม่วิ่งอ่ะ อ่ะไม่วิ่งก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอ จุดที่ห้าเรียบร้อยนะครับ จุดที่ห้าจะอยู่ตรงนี้ อืม นะครับ นี่คือจุดที่ห้า ลองไปหากันดูนะครับ วิ่งเก็บพวกเสาสีเหลืองสีน้ำเงินนี่แหละไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะพาไปยังจุดวิ่งวิ่ง ไปเราไปดูแผนที่ใหม่กัน นี่คือแผนที่ใหม่อ่ะ ของเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อืม ภูเขาเยอะนะแผนที่ใหม่ เนาะ แผนที่ใหม่ก็มี ที่เราให้เก็บด้วย น่าจะเป็นเก็บ ไว้ไปยังแผนที่ต่อไปนะครับ ซึ่งยังไม่เปิด ยังไงก็ลองไปหากันดูเนาะทั้งห้าจุดนะครับ วิ่งตามวิ่งเก็บเสาสีเหลืองสีน้ำเงินไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็ จะเห็นจุดแสงวิ่งวิ่งเอง แล้วก็เก็บให้ครบนะครับ ห้าจุด อย่าลืมเอาเงินนะครับ ไปปรับแต่งอะไรด้วย เพราะว่าแผนที่ใหม่เนี่ย น่าจะขับลำบากนิดนึง แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า